ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
ไม่ต้องเลือกค่ะ ประกันเพราะรักได้ครบทั้งคุ้มครองและออมเงิน เพราะรักจากไทยพาณิชย์ค่ะ
ภาวะความผันผวนที่เกิดขึ้นนะคะในตลาดหุ้นจีนวันนี้ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นคึกคักเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนั้นกลับขึ้นมายืนได้นะคะอยู่ที่ระดับสักประมาณ
ค่ะ
1,237 เหรียญอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาเหนือระดับ 1,250 เหรียญไปแล้วนะคะแล้วก็ย่อลงมาดังนั้นโอกาสของการไปต่อจะเป็นเช่นไรรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยวันพรุ่งนี้สัญญาณจะคึกคักมากน้อยแค่ไหนพูดคุยกันจากทางด้านของคุณกมลธัญ
ค่ะ
พรไพศาลวิจิตรค่ะผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จาก GT Wealth Management ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกมลธัญคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกมลธัญคะประเด็นของจีนกลับมาอีกแล้วนะคะจริงๆก็มาเป็นระยะระยะแต่เรากลัวภาพเหมือนเมื่อเดือนมกราคมนะคะที่สร้างความกังวลไปทั่วโลกเลยนะคะราคาทองคำทิศทางจะตอบรับกับประเด็นจีนเนี่ยระยะสั้นหรือว่าระยะยาวอย่างไรวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับคือต้องเรียนว่าประเด็นจีนเนี่ยจริงๆก็เราประเมินว่าอาจจะอยู่กับเราอีกสักระยะด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างนะครับก็คง
ค่ะ
ไม่ง่ายนักที่จะออกมาแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความผันผวนของตลาดเองเนี่ยยังเชื่อว่าจะมีผลกระทบกับทิศทางของตลาดทุนรวมถึงทองคำด้วยนะครับนั่นหมายความว่า
อืม
ถ้ามองภาพแบบนี้เนี่ย ทองคำในอนาคตเนี่ยก็คงจะยังได้รับแรงหนุนนะครับจากความเสี่ยงจากเรื่องของเศรษฐกิจจีนแล้วก็ เศรษฐกิจที่โทษทีครับภาพที่เกิดขึ้นกับทิศทางของตลาดทุนที่จะกระทบกับเรื่องของการโยกย้ายเม็ดเงินด้วยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำยังไงบ้างคะคุณกมลธัญคะ
ครับเมื่อวานเนี่ยไฮแตะเหนือ 1,250 เหรียญนะครับทำให้เราประเมินว่าสัญญาณระยะสั้นยังเป็นเชิงบวกนะครับแล้วก็มีกรอบทดสอบสำคัญเนี่ยใกล้ๆ
ค่ะ
1,260 เหรียญคือตอนนี้ก่อนหน้านี้เรามองกรอบใกล้ๆ 1,240 ซึ่งเบรกได้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
กรอบถัดมาเนี่ยคงอยู่ใกล้ๆประมาณสัก 1,260 ซึ่งเป็นไฮเดิมนะครับที่เคยทดสอบไว้เมื่อประมาณสัก2สัปดาห์ที่แล้วนะครับจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดทดสอบสำคัญในระยะสั้นนะครับถ้า
ค่ะ ค่ะ
มีการทำไฮใหม่คือเหนือ 1,260 ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะได้เห็นเป้าหมายอีกทีหนึ่งประมาณใกล้ๆ 1,280 ถึง 1,300 เหรียญประมาณครับ
อืมค่ะตัวเลขเศรษฐกิจอย่างในค่ำคืนวันนี้นะคะในฝั่งอเมริกาก็มีออกมาหลายตัวเลยทีเดียวมีผลกับราคาทองคำในค่ำคืนวันนี้มากมากน้อยแค่ไหนคะ
ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงระยะสั้นเองเนี่ยเรามองว่าสำคัญคงมาอยู่ที่สัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะครับที่เป็นเรื่องของการรายงานตัวเลขการจ้างงานสำคัญที่ มักจะมีผลกระทบกับทิศทางตลาดนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย การที่ตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงกว่าสัก3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยออกมาดูแล้วจะไม่น่าพอใจที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับก็น่าจะมีผลทางจิตวิทยากับนักลงทุนเหมือนกันเพราะว่ามันจะไปกระทบกับเรื่องของความน่าสนใจในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วก็อาจจะมีการโยกย้ายเม็ดเงินมา
ค่ะ
พักไว้ที่ประมาณสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับอย่างตราสารหนี้หรือรวมถึงทองคำด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะมาดูที่ตลาดหุ้นไทยบ้างนะคะหลังจากที่ตลาดหุ้นหลักเนี่ยยืนเหนือระดับ 1,330 จุดได้ แต่ว่าบรรยากาศการลงทุนภายนอกนะคะ ทั้งตลาดจีนเองดูไม่ค่อยสดใส ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจไทยก็ดูค่อนข้างย่ำแย่เนี่ยนะคะ น่าจะส่งผลต่อการลงทุนในวันพรุ่งนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆเช้านี้นะครับเราประเมินทิศทางตลาดในเชิงบวกซะด้วยซ้ำเพราะว่าทิศทางของตลาดเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาสัก
ค่ะ
2-3 วันทำการติดต่อกันนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นผลในเชิงบวกแต่ว่าการย่อตัวลงวันนี้จากปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้
ค่ะ
sentiment ตลาดในวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับวันนี้พักลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีโอกาสที่จะพักตัวลงได้ต่อนะครับเรามองกรอบการย่อตัวเนี่ยใกล้ๆประมาณสัก825ถึง830 จุดนะครับก็มอง downside risk ไม่มากเพราะว่าการฟื้นตัวในรอบนี้มีสัญญาณส่งที่ดีนะครับในเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคเพราะว่ามีลักษณะของการ turnaround ของตัวดัชนีได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก860 จุดครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะช่วงนี้ถ้าหากว่าเราเทียบเคียงการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นในภูมิภาคดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าบางทีตลาดหุ้นเพื่อนบ้านเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงไปแต่ว่าไทยยังสามารถยืนอยู่ได้ถ้าเรามองจากปัจจัยสนับสนุนในช่วงนี้เนี่ยสามารถมองถึงปัจจัยหลักๆที่จะพอเข้ามาสนับสนุนพอจะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะ
ครับตัวเลขในไตรมาส 4เนี่ยออกมาดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัว
ค่ะ
private consumption แล้วก็ private investment นะครับคือตอนนี้เราเรื่องการส่งออกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับการท่องเที่ยวจริงๆก็โตน้อยประมาณสัก
ค่ะ
3% year on year ในไตรมาส 4นะครับ แต่ว่าเรื่องของ consumption เนี่ยมันดีขึ้นจริงๆในไตรมาส 3โทษทีครับไตรมาส 4แล้วก็ในเรื่องของ investment เนี่ยดีขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของตัวเลขในส่วนของไตรมาส 4มันก็คงพอหนุนให้เรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยมันกลับมาได้บ้างในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะครับแม้ว่าในส่วนของบริษัท
ค่ะ
จดทะเบียนเนี่ยอาจจะยังมีผลประกอบการไม่ได้โดดเด่นมากนะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าในภาพรวมเนี่ยเนื่องจากว่าฐานปีที่แล้วเราดูไม่ค่อยดีในช่วงไตรมาส 2ไตรมาส 3พอไตรมาส
ค่ะ
4เริ่มฟื้นเนี่ยก็อาจจะมีแรงส่งในส่วนของทิศทางของดัชนีตลาดหุ้นครับ
ค่ะ
ค่ะถ้าเรามองกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้เนี่ยยังสามารถเล่นตามรอบแล้วก็กำหนดตามกรอบอย่างที่คุณกมลธัญให้ไว้ใช่ไหมโอกาสในการปรับตัวลดลงแรงๆอย่างก่อนหน้านี้น่าจะไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่ามีโอกาสพักตัวแต่คงไม่ได้รุนแรงเหมือนช่วงก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆปัจจัยที่เข้ามากระทบจริงๆในช่วงนี้เป็นปัจจัยจากภายนอก
อืม ค่ะ
นะครับก็คงมีแรงขายให้เห็นบ้างแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ปัจจัยในประเทศมันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ค่ะ
น่าจะทำให้ดัชนียังคงพยุงได้เหนือระดับ800จุดขึ้นไป
อืมค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกมลธัญค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณกมลธัญนะคะจาก GT Wealth Management นะคะก็วิเคราะห์ทิศทางของราคาทองคำนะคะ
อืม
มองแล้วเนี่ยยังเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะคะติดตามแนวต้านถัดไป
ค่ะ อา
1240 1260 นะคะซึ่งเป็นไฮเก่าเนี่ยจะสามารถกลับไปทะลุได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะช่วงนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาหวือหวาน่าสนใจนะคะหลายๆคนเริ่มตั้งข้อสังเกตเอ๊ะจะเหมือนกับช่วงที่มีการเคลื่อนไหวแบบหวือหวาเหมือนช่วงที่เกิดวิกฤตในช่วงปี 1980 1,590 หรือไม่นะคะก็ต้องจับตากันด้วย
ค่ะ อืม
ส่วนใครค่ะที่อยากจะหาทางเลือกการลงทุน หรือแม้กระทั่งการลงทุนในหุ้นนะคะ เก็บกลยุทธ์ต่างๆมาฝากกันค่ะจากงาน Money Expo ที่พัทยานะคะ เปิดโพยหุ้นเด่นปีวอก ความน่าสนใจเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามได้ใน Money Exclusive ค่ะ